ดแฟนพอดีอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นช่วงนั้น แล้วก็คาดว่าคอเราว่าน่าจะเป็นงานแต่งแบบ sustainable ก็คือ จะไม่มีการสร้างขยะขึ้นใหม่ มันก็เลยจะยากนิดนึงก็เลยต้องเริ่มวางแผนแต่วันนี้อะไรเงี้ยทั้งชุดแต่งงานก็ต้องไปหามือสองมาทำใหม่ ในในงานก็จะไม่มีแบบไม่มีอะไรที่มันเป็นรูปแบบงานแต่งปกติที่คนเขาจะทำกันเพราะนั้นนักกาแฟรู้สึกว่าขยะมันเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราแต่งงานทีก็ไม่อยากไปแบบรบกวนสิ่งแวดล้อมอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะเป็นความยากนิดนึงแต่ก็ดีจะได้ประหยัดเงินด้วย
อยากให้เป็น reuse ทั้งหมดเลย
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างจะ reuse หมดเลยแม้กระทั่งของชำร่วยก็ต้อง reuse มันก็เลยแบบทำการบ้านหนักมากแต่ก็รู้สึกว่าเออเหมาะกับเจ้าแม่คอนเทนต์แบบเราดีอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าน่าจะเป็นงานแต่งที่ น่าจะโดนใจเด็ก Gen Z รุ่นใหม่เพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆก็จะเป็นเทรนด์ของการแข่งกันประหยัดแข่งกัน reuse อะไรเงี้ยนะรู้สึกว่าเออด้วยความที่เรามีพื้นที่ชื่อเสียงตรงนี้เนาะการใช้สื่อตรงนี้เป็นประโยชน์ก็น่าจะดีด้วยค่ะอืม
ตื่นเต้นไหมคะแม่กับการสร้างชีวิตครอบครัว
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะรู้สึกว่าบอกมาม่ากับอาม่าไว้แล้วว่าหลังแต่งงานเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบขอแยกออกไปอยู่บ้างเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเหมือนเป็นลูกลูกคนโตของคนจีนเนาะก็จะเป็นเหมือนเสาหลักของที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่อยากมี moment แบบเป็นเด็กตัวเล็กๆให้คนอื่นดูแลบ้างเพราะว่าดูแลคนในครอบครัวมาแบบสามสิบปีแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็อยากจะแบบให้คนอื่นดูแลเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีเรือนหอไว้แล้ว
วันนี้ก็พีคอีก
อ้าว
คือคือกะว่าตอนแรกวางแผนกันว่าจะซื้อบ้านซื้ออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอสำรวจศึกษาเยอะๆค่ะ ก็กะว่าจะไม่ซื้อแล้วจะเช่าอยู่เรือนหอก็จะเช่าแล้วหลังจากนี้บ้านนัทก็จะเช่าอยู่ไปเรื่อยๆเพราะว่าการลงทุนในอสังหาตอนนี้มันก็เปลี่ยนเนาะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เราเราวางแผนการใช้เงินเยอะมากทั้งงานแต่งเราก็เปลี่ยนรูปแบบเรือนหอหรือการใช้ชีวิตบ้านเนี่ยค่ะเราก็มองว่าบ้านมันไม่ใช่ว่าบ้านต้องเวอร์ต้องใหญ่บ้านคือคนที่เราอยู่ด้วยคือบ้านอืม
แล้วได้หรือยังคะหา
เล็งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าพอเช่าบ้านง่ายๆเลยเพราะถ้าเราซื้อเนี่ยต้องคิดเยอะเลยว่าห้าปีจะ work ไหมสิบปีจะ work ไหมแต่พอเช่านะโอ้โหตอนนี้นะกับแฟนสนุกมากเอ้ยเดี๋ยวปีนึงเราไปอยู่ริมแม่น้ำนะอีกสองปีเราไปอยู่ริมทะเลก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องยึดติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ด้วย
อามากับอามาโอเคใช่ไหมคะเพราะว่าปกติเขาดูแลตลอด
ก็บอกอาม่าไปแล้วว่าไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านน่ะอยากให้มีแบบทุกคนอยู่รวมกันมันถึงจะเรียกว่าบ้านอืมแต่ไม่รู้อาม่าจะไหวไหมนะก็อาจจะต้องอุ้มอาม่าไปนิดนึงค่ะ
ก็ ก็คือเดือนตุลาปีหน้า
เดือนตุลาปีหน้าค่ะใช่
อ่ะพี่นัทอัปเดตเรื่องของน้องสาวนารา
ค่ะ
โดนเรื่องบัญชีม้า
โอ้โห
คนสงสัยว่า
คำถามหนักจัง คือจริงๆก็เพิ่งมีโอกาสเจอน้องนาราวันก่อนนะคะนัทก็ย้ำเสมอว่า นัทพยายามสอนนาราในทุกๆเรื่องที่จะทำให้น้องเนี่ยมีเส้นทางชีวิตที่จะไม่โดนใครมาคอรหาหรือมาตำหนิได้นะคะ แต่ว่าเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนมันก็แยกย้ายกันไป แต่นัทในฐานะพี่หรือว่าในฐานะที่น้องเรียกเราว่าแม่เนี่ย ก็พยายามแนะนำว่าเออการใช้ชีวิตที่ไม่ไม่ทะเลาะกับใคร ไม่ว่าจะเป็นกับแฟนคลับกับสื่อกับลูกค้าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดก็พยายามสอนน้องไว้นะคะอืม
จริงๆกับสิ่งที่เขาทำที่เขาโดนโดนโดนกล่าวอ้างค่ะว่าแบบว่าการทำคลิปซ้ำอะไรแบบเนี้ยพี่นัทมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือนะว่าคอนเทนต์บนโลกเนี้ยมันมันมันเยอะมากเนาะเพียงแต่ว่าคอนเทนต์ไหนที่ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เช่นไม่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ทำให้ใครไม่เกิดความไม่สบายใจอะนะว่ามันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่หลังๆมาเหมือนคอนเทนต์เขามีดราม่าค่อนข้างเยอะอะค่ะเหมือนแบบว่าไปแกล้งคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่นัทมองคอนเทนต์ของนาราเป็นยังไงบ้างกับการแกล้งคนอะไรแบบนี้
เออจริงๆส่วนตัวนะนะในมุมที่เวลาน้องถ่ายกันนั้นนะรู้สึกว่าถ้าเราได้ช่วยน้อง เช่น เราได้ช่วยน้องปลดหนี้ทำให้น้องมีงานได้ส่วนตัวนั้นนะไม่ซีเรียสว่าน้องจะเอาสินค้าอะไรมาโดนหน้านั้นมาอยู่ในตัวคลิปนั้นอะไรเงี้ยนั้นไม่ซีเรียสค่ะสำหรับนัทนะ แต่ว่าเราห้ามความคิดทุกคนไม่ได้เนาะคนดูคลิปนารามีทั้งคนที่ยิ้มแล้วก็คนที่ไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ มีคนชอบก็ย่อมมีคนไม่ชอบอืม
แต่บางอันก็บอกว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนเหมือนที่แบบไปถนนหรือไปอะไรที่ไปแกล้งเขากลัวแบบหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ย
เออทำให้เขาตกใจอะไรอย่างเงี้ย
นัทว่าทุกทุกครั้งที่เกิดดราม่าค่ะ
ค่ะ
ตัวตัวตัวคนที่เกิดดราม่าเนี่ยจะได้รับบทเรียนแล้วก็จะพัฒนาป้องกันให้มันไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกอะไรเงี้ยค่ะอืม
แบบนี้การแบบว่าการจะดึงเขามาร่วมงานกับพี่นัทแบบเนี้ยมันมันเป็นตัวเลือกทำให้เราหนักใจมากขึ้นไหมครับกับงานข้างหน้าในอนาคต
โอ้ย ต้อง <laughs> คำถามยากกว่าสมัยประกวดอีกแล้วเนี่ยเออคือคือตัวนั้นเองจะบอกว่านาราก็คือนาราสำหรับนัทนะมันมันต้องแยกกันว่าเอ้ยช่วงเพราะเราก็ไม่ใช่คนที่ว่าเอ้ยคนใกล้ตัวเรามีดราม่าช่วงนี้เราไม่คบกับเขาดีกว่า อย่างนั้นนั้นมองว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ เพราะเป็นเพื่อนกันเนี่ยเวลาเราเขาล้มเราก็ต้องช่วยปกป้องช่วย take care แล้วก็สอนให้เขาดึงขึ้นมา เพราะตนเองก็เคยล้มก็มีเพื่อนเนี่ยแหละที่คอยช่วยนะมองว่าคนนอกจะคิดไงกับนารานะห้ามไม่ได้หรอกแต่ส่วนตัวนะกับคนในแก๊งเนี่ยเราก็เวลาได้ดีเราก็ยินดี เวลาที่เพื่อนพลาดเราก็ช่วยเหลือกันอืม
ตัวเองตัวเขาเองเครียดไหมคะกับเรื่องนี้
เอาจริงนะส่วนตัวนัทเองคือไม่ไม่ได้ถามน้องนาราเรื่องนี้เลยว่าเครียดไหมยังไงเพราะเวลาเจอกันเราก็จะคุยกันแต่เรื่องแบบมีรอยยิ้มมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะอืม
แต่เขาก็ไม่ได้มาระบายให้ฟังหรือว่าอะไร
กับกับนัทเขายังไม่ได้ระบายกับนัทนะคะอืม
คือคือเขาเป็นคนมี energy สูงมากใช่ไหมพี่นัท
ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
อย่างบางทีเขาถ่ายสามสิบคลิปห้าสิบคลิปอะไรอย่างเงี้ยพี่นัทมองว่ามันมันยากไหมเพราะว่าเพราะว่าคอนเทนต์มันต้อง เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
นั่นมองว่าทุกคนมีมีเป้าหมายเนาะอย่างน้องนาราก็มีเป้าหมายในการปลดหนี้บางคนมีเป้าหมายในการดูแลคนที่เรารักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมถ้าถ้าเขาไหวก็เราก็ยินดี support อืม
หลายๆคนบอกว่าการที่เลือกใช้บัญชีคนอื่นอะมารับเงินรับค่าจ้างเนี้ยเพราะว่ากลัวน้องเขาแบบหนีภาษีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ที่เราที่นัทมองเรื่องนี้
เอ่อส่วนตัวนัทเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะนัทนัทไม่ค่อยอยากจะแบบไปไปข้องเกี่ยวเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายอีกบัญชีอีกอะไรเงี้ยตอนนั้นเองก็ยังไม่รู้เลยเรื่องเรื่องบัญชีมานี้จริงๆค่ะอืม
แต่คือหลายคนตอนนี้ก็ไม่อยากให้เขาหมดหนี้แล้วเพราะกลัวไม่มีคอนเทนต์ดูแล้วมองว่ายังไงคะ
นะนะมองว่าเป็นมุกที่แบบน่ารักนะคะที่บอกไม่อยากให้นาราหมดหนี้เพราะเดี๋ยวไม่มีคลิปดูแต่เชื่อว่าคนอย่างน้องนาราเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้วไม่มีหนี้ชีก็ถ่ายคลิปเชื่อเถอะอืมค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
พี่นัทเดี๋ยวมองตรง insert นิดนึงค่ะ
มาค่ะ
พี่นัทก็มีนะคะพี่นัทหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะมา
โอเคจ้า
โอเคมานี่นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนอนๆนะคะหนึ่งสองสาม